สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะเช้าของวัน วันที่20 25นะแอดก็เบอร์25นะคะตุลาคม 2566 นะคะมาพบกับแนวทางฮานอยของแอดนะคะ เมื่อวานฮานอยแอดเข้ารอบไหนเอ่ยรอบเฉพาะกิจนะคะ803แล้วก็มาเข้ารอบ ตัวเจาะก็จะมี0660นะคะรอบ VIP นะ โอเคเรามาดูของวันนี้นะคะวันนี้ตัวเด่นแอดให้803 728วิ่งรูด2กับ8วันนี้แอดให้ฟัน2นะคะฟัน2จับบินในตารางก็จะมี7007 7227 8338 2002 2332 3003 8008แล้วก็7887นะคะ ส่วนตัว เดี๋ยวนะ ตัวเจาะก็จะมี7007 7227 8338 2002นะคะเปิ้ลก็จะมี8822หรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะทุกคนมีตัวเดียวที่แอดไม่จับมาก็คือ7337ที่แอดไม่ได้จับมานะคะ แต่ที่เน้นแอดก็เน้นวิ่งรูด2กับ8นะคะฟัน2นะคะทุกคน โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า